คน
ช่วยอยู่เงียบๆกันหน่อยก็ได้นะ
อ้าวอีไหนเนี่ย
ทำไมวันนี้คนสารแหน่เรื่องของฉันเยอะจังเลย
ฉันก็วางงั้นน่ะ
บางครั้งฉันสารแหน่เรื่องคนอื่นแต่ก็ไม่ได้อยากให้คนอื่นมาสารแหน่เรื่องฉันนะ เอออย่ามาฟาดปากกับกูเด้อ
กี้อยู่ข้างหลังเลยใช่แถวเดียวกับเรา
ไอออร่าที่เขาว่าเป็นเจเจเมืองวัดกูก็ใส่มาละ บอกให้ ผ่านอีออมาได้อ่ะ กูแข็งแกร่งอยู่แล้วล่ะ ไปละ
ไปห้องดาราศาสตร์ก่อนนะเผื่อเจออาจารย์ออโรร่า
ได้
ไม่มีดาราศาสตร์
ไปเถอะไปเถอะ
ไปเรียน
ไปไหนกัน
ดาราศาสตร์อ่ะดาราศาสตร์
อ้าว
อีลิกน้องพี่
นี่ใครอ่ะ
น้องยังใส่ชุดนี้
เดี๋ยวไม่โน้ได้ยินหรือเปล่า
ดาราศาสตร์
น้องยังใส่ชุดนี้อีกเหรอ
ก็เดินไปทางนั้นกันได้
น้องได้ยินป่ะ
อีลิกได้ลงได้บ้านไหนมาน่ะทำไมใส่ชุดเดิมอยู่น่ะ
ยังไม่ได้เลือกบ้านเลย
เออ
ให้ผิดทาง
ใช่
น้องดูชุด
เห็นได้ยินพี่โดมิโนเลยอ่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวรอเข้าประตูน่าจะหาย
อันนี้ได้ยินหรือเปล่า
บอกได้ยินหน่อยเข้าประตูน่าจะหาย
ได้ยินแบ็คแต่ไม่ได้ยินพี่โดมิโน
ฉันไม่ได้ยินโดมิโนเหรอเอ๊ะไม่โดมิโนไม่ได้ยินฉันเหรอ
ไม่ห้องดาราศาสตร์อยู่ไหนอารัน
อ๋อไม่ต้องได้ยินก็ได้พูดเดี๋ยวเขาพูดไม่หยุดหรอก
นายรีบวิ่งหน่อยได้ไหมเผื่อไม่ทันนะเขาบอกว่าเข้าเรียนตอนกี่โมงน่ะ
มีอะไรในใจหรือเปล่า เธอชักเกินไปแล้วนะ
มัน 20:40 แล้วเราต้องรีบไปแล้ว
ไปเรียนดีกว่า วันนี้ใครจะนั่งข้างฉันนะ มีใครอยากนั่งข้างฉันไหม แบ็คเธออยากจะนั่งข้างฉันไหมว่าไง
ใช่ฉันนั่งข้างนายก็ได้โดมิโน
แต่ถ้าเธอนั่งนะเธอน่าจะไม่ได้เรียน
ไม่เป็นไรฉันฉลาดอยู่แล้วแต่นายต้องตั้งใจเรียนนะเพราะนายดูไม่ค่อยฉลาด
ขอโทษทีนะ ดาราศาสตร์มันเป็นสิ่งที่ฉันไม่ถนัดอยู่ดีแหละฉันยอมรับก็ได้ว่าฉันนั้นไม่เก่งหรอก
จะวิชาไหนนายก็ไม่ถนัดอยู่ดี
ฉันว่าการป้องตัวอะไรการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดเนี่ยเป็นน่าจะเป็นวิชาที่น่าสนใจนะ
ฉันว่าฉันอยากจะเรียนวิชาป้องกันตัวจากนายได้แหละ
น่าจะไม่มีนะ ที่ฉันศึกษา
แล้วนี่เขาเช็คอะไรหรือเปล่า
ไม่ครับได้คะแนน ตั้งแถวใหม่เลยอันนี้ใช่ไหมจินโจ
ใช่
ดาราศาสตร์ปิดประตูไปแล้ว
อ่ะ เพียสหวัดดี
อา
รันวิ่งไปแล้วอ่ะ
เคสหวัดดี
สวัสดีครับ
คิมชินหวัดดี
มันรู้จักคนเยอะจังวะ
ไม่ได้
ดักรัดมาเรียนด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยมันรู้จักคนเยอะจังวะ
ไม่ได้นี่ของฉัน
โอ้โหซีรีส์ที่โคตรเยอะอ่ะดูดิ
ไบโลหวัดดี
หวัดดี
ฉันถามจริงๆเลยแบ็คเธอไม่รู้จักใครบ้างเลยเนี่ย
เข้าได้ไหมเนี่ย
อ๋อขอโทษ
อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของฉันหรือเปล่าที่ฉันจะรู้จักคนนู้นคนนี้
ขอโทษนะได้ไหมคอพอดีมันมีคนผลักมาจาก
ฉันจะยุ่งทุกเรื่อง
สู้นะแบ็ค
มีอะไรไหม
ไม่มีอะไรฉันรู้ว่านายชอบสารแหน่อยู่แล้ว
ใช่ฉันสารแหน่
นายกริฟฟินดอร์นะ นายชอบแบล็คเหรอ
โอ้โอ้
ไม่ได้ชอบหรอก เชื่อ
มาเทียสนาย ระวังปากด้วย
คนที่ชอบสารแหน่เรื่องผู้หญิงคือเราแอบชอบเขาอยู่
สารแหน่ทุกเรื่องสารแหน่ทุกคน
นายอยู่กับฉันเดี๋ยวนายก็จะรู้เองแหละ
ฉันว่านายกำลังสารแหน่เรื่องของฉันอยู่นะเลเตอร์
แต่ว่าฉันชอบนายไง
อุ้ยเขินเลย
เฮ้ย คน
ช่วยอยู่เงียบๆกันหน่อยก็ได้นะ
อ้าวอีไหนเนี่ย
ทำไมวันนี้คนสารแหน่เรื่องของฉันเยอะจังเลย
ฉันก็วางงั้นน่ะ
บางครั้งฉันสารแหน่เรื่องคนอื่นแต่ก็ไม่ได้อยากให้คนอื่นมาสารแหน่เรื่องฉันนะ
ฉันว่าเราลดเสียงหน่อยดีกว่า
มาดิไอ้สัตว์มาดิ
ฉันโดน
มาดิพูดอีกมา มา เอาอีกไหม มาดิ
ยากจัง
เปิดกับไอ้โดมิโนไงมาดิ
มาเทียส
มาดิ ฝีปากอะไม่แพ้อยู่แล้วมาดิ เอาไหม
ให้โดมิโนนายมีหนังสือเรียนหรือเปล่านะ
อะไร
ดาราศาสตร์หรือ
นายมีหนังสือเรียนหรือเปล่า
มี
หมายถึงโดมิโน
โดมิโนชื่อโดมิโน
เล่มสีม่วงๆใช่ไหมเอ๊ะหรือสี
อันนี้วิชาอะไรอ่ะอันนี้วิชาอะไรอ่ะ
เอาไม่ใช่พื้นดวงดาวเหรอดาราศาสตร์เปล่า
ไม่ใช่อ่ะอันนี้วิชาประวัติศาสตร์ปะ
เอ้า
นี่วิชาประวัติศาสตร์หรือเปล่า
อันนี้ประวัติศาสตร์
อ๋อโอเค
ประวัติศาสตร์เอาเหี้ย ประวัติศาสตร์ฉันมีนะ
ฮะ ไอเรียกอ่ะ
บิกกี้เรียก
เอออย่ามาฟาดปากกับกูเด้อ
กี้อยู่ข้างหลังเลยใช่แถวเดียวกับเรา
ไอออร่าที่เขาว่าเป็นเจเจเมืองวัดกูก็ใส่มาละ บอกให้ ผ่านอีออมาได้อ่ะ กูแข็งแกร่งอยู่แล้วล่ะ เวรกรรมที่หนักที่สุดที่เจอมาในชีวิตเนี่ยแหละก็คือมันเนี่ยแหละ จะบอกให้ เอาแล้วแบ็คมันไปไหนเนี่ย เอาแล้วใครหัวแถวนี่
แบ็คหัวแถว
จีไง
สรุปเราเขารับกี่คนอ่ะวิชาเนี้ย
ไม่รู้อ่ะน่าจะได้เรื่อยๆนะ ถ้าไม่มีที่นั่งอาจจะต้องยืน
จ้าจ้าว่าไงจ้า
มันเดินไปทั่วของจริงนะไอเนี่ยมันแบบมันอยู่ไม่สุขอ่ะไอ้เหี้ย
3 ทุ่มอ่ะใช่
สลีมีประชุม3 ทุ่มเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่าศาสตราจารย์ชาแนลเขาบอกเนี่ย
เอ้ยงั้นเราไปประชุมกันเถอะ
งั้นฉันก็คงจะต้องไปด้วยนะ
เราต้องไปประชุมก่อนนะ
เรียบร้อยแบ็ค
ด้วยนะ
เย็ดเย็ดไอ้แบ็คไม่เอาสักอย่าง
ใช่ไหมฉันก็ยังไม่ได้เรียนกันไปประชุมก่อน
ยังไม่ได้เรียนเหมือนกันนะ
เชี่ย
ฉันก็ไม่ได้เรียนแต่เขาบอกให้ไปประชุม
โคตรแหวกอ่ะ
เขาบอกให้สลิไป
แบบประชุมบ้านเหรอฉันไม่สนฉันจะเรียนเชี่ยไม่โคตรเอา
ไม่อยากไป
มันมีอะไรเหรอที่เธอจะไป
มีประชุมบ้านฉันอะเอาไงดีวะแมทเทส
มันถามใครวะ
ไบโล
ฮะว่าไง
เธอจะไม่เข้าประชุมใช่ปะ
เราไม่ได้มียังไงเดียเราไม่ใช่กรรมการนักเรียนหรือสภาด้วยสิ
สภาอะไรวะ
เราเป็นกรรมการก็ต้องประชุมหรอ
คิดว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องสำคัญก็ควรจะต้องไป
เอาไงดีวะ
เธอก็ไม่ต้องไปก็ได้ถ้าเธอไม่ได้มีธุระอะไร
ฉัน เป็นกรรมการ
เอ้าเธอเป็นกรรมการเหรอ
ใช่
ควรประชุม
เป็นกรรมการสภา
ก็แล้วแต่
ก็ควรไปประชุม
ฉันว่าหน้าที่ตรงนี้การศึกษามันก็สำคัญเหมือนกันนะ
ดาราศาสตร์
โอเคเรียน
ไปไหมแมทดาราศาสตร์ปะ
ย้ายไปดาราศาสตร์
แมท
ที่ฉันไปดาราศาสตร์
ย้ายไปดาราศาสตร์ย้ายไปดาราศาสตร์
นี่ไงเธอก็ขึ้นฝั่งนู้นสิ
ฉันว่าไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ต่อแถวงงๆแบบนี้
ดาราศาสตร์กันเองอะไปไหมไปเรียนดาราศาสตร์ฉันยังไม่ได้เรียน
ดาราศาสตร์ดีกว่า
ดาราศาสตร์มันง่วง
ดาราศาสตร์อันนี้คือคลาส2ใช่ไหม
ใช่
ใช่อ๋อแล้วเขาดาราศาสตร์เริ่มเมื่อไหร่อ่ะ
เนี่ยแหละเนี่ยกำลังวิ่งไปนะ
เอาเหรอ
อ้าวคลาส2คลาสแรกฉันยังไม่ได้เข้าเป็นอะไรไหมนี่
เดี๋ยวค่อยไปตามมา
โอเค
ทำไมวันนี้กลุ่มเราดูเยอะแปลก
ๆส่วนหน่องส่วนหน่อง
อลันอยู่ไหนอะ
ฉันว่ามันไม่เคยน้อยอยู่แล้ว
ดาราศาสตร์อะ
ทุกคนดูวิ่งแบบรู้ทางเนาะผมไม่ต้องมองหาคนเขาวิ่งไปทางไหนกัน
ๆไม่เข้าประชุม
แต่ทำไมเธอไม่เข้าประชุมเหมือนกัน
สภาเวทมนต์ประจำบ้านใช่เหรอ
ตั้งแถวเลย
มันไม่ใช่แบบมีแค่ prefect อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอาศาสตราจารย์คะวันนี้
นี่บทที่สอง
อุ้ยโทษเพื่อนอาจจะมาน้อยหน่อย
ไม่นี่บทที่สองใช่ไหม
แถวตามบ้าน
แถวตามบ้านนะ
ทำไมเขาต้องพกกระเป๋าอะไรแบบนี้ด้วยวะเห็นแล้วแบบมันคันอะไอ้เหี้ย แต่ที่ดูหน้าตาเขาแบบ มันไม่ใช่บล็อกเดียวกันดีนะดูดิ
แซม
คือดูปุ๊บมันจะแบบมันจะรู้สึกได้เลยว่าเออคนนี้มันคือคนนี้นะ คนนี้มันคือคนนี้นะ คือมันดูออกเลยอะ เจ้าแห่งศาสตร์มืดเหรอ คาถาฉันยังใช้ไม่เป็นเลยจะมาให้เป็นเจ้าแห่งศาสตร์มืด ขอบคุณซับสไครต์จาก แมนนี่นะครับยินดีต้อนรับครับอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ Welcome
ว่าไง
วันนี้แกล้งจินจูเนี่ยถามว่าจินจูอยากให้นั่งกับฉันไหม
เขาเรียนตลอด
ฉันต้องการคนมีประสบการณ์มานั่งกับฉันนะ เมืองเปิดวันที่1ใช่ครับก็น่าจะปีใหม่เลย ซึ่งเนี่ย 4-5 วันนี้ก็น่าจะอยู่อย่างเงี้ยแหละฮอกวอตส์ น่าจะแบบ วันเปิดนี่น่าจะแบบวันนี้แล้วอ่ะใกล้จะ ก็เรียกว่าไง ก็จะตันแล้วล่ะดูจากทรงแต่วันนี้อยากได้แบบไอ้นี่นะห้องหอนอนนะเพราะว่า มีแผนไว้ว่าถ้าได้หอนอนก็กะว่าจะไปลง dungeon ความฝันอะไรทักอย่างก็ไม่รู้ มันมี dungeon อะไรแห่งความฝันเลยด้วยนะรู้ไหม เออ ยังเฟี้ยว ไม่แน่ใจเปิดวันไหนครับแต่คือเราก็โฟกัสไปว่าถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวก็มีคนทักบอก <laughs> ผมก็เนี่ยผมก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าเปิดเดี๋ยวก็มีบอกอ้าวไม่เข้าเมืองเหรอพี่ มีคนทักเมื่อไหร่ค่อยเข้า อยู่อย่างเงี้ยแหละ